คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ โครงสร้างและการบริหารคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ บริหารงานภายใต้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ โดยคณบดีคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ ประกอบด้วยคณะกรรมการบริหารคณะ และคณะกรรมการประจำคณะ แบ่งเป็นรองคณบดีฝ่ายบริหาร รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัย หัวหน้าสำนักงานคณบดี และประธานสาขาวิชา 12 สาขาวิชา จำนวนบุคลากร บุคลากรสายวิชาการจำนวน 84 คน แบ่งเป็นวุฒิการศึกษาปริญญาเอก 45% และปริญญาโท 55% ตำแหน่งทางวิชาการศาสตราจารย์ 1% รองศาสตราจารย์ 6% ผู้ช่วยศาสตราจารย์ 42% และอาจารย์ 51% และบุคลากรสายสนับสนุนจำนวน 13 คน จำนวนนักศึกษา ระดับปริญญาตรี หลักสูตร 4 ปีและ 5 ปี จำนวนนักศึกษา 3,022 คน ตามสาขาวิชาดังนี้ การศึกษาปฐมวัย การประถมศึกษา คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ศึกษา สังคมศึกษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ทั่วไป พลศึกษา ดนตรีศึกษา การสอนภาษาจีน และนาฏศิลป์ศึกษา การดำเนินการตามยุทธศาสตร์การพัฒนาคณะ 1. พัฒนาบัณฑิตครูที่มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ 2. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ 3. ยกระดับงานวิจัยพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาท้องถิ่น 4. บริการวิชาการเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน 5. อนุรักษ์ส่งเสริมเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. พัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล ให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัย การดำเนินงานผลิตบัณฑิตครูที่มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ ปรับปรุงหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตระดับปริญญาตรี 4 ปี พัฒนาระบบการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู พัฒนาศักยภาพนักศึกษาโดยส่วนกลางคณะตามรูปแบบพีทรูประกอบด้วยโครงการวันครูครุศาสตร์ โครงการค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษา โครงการเชิดชูเกียรติยกย่องคนดีมีจิตอาสาศรัทธาวิชาชีพครู โครงการพัฒนานวัตกรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่นโดยใช้สมรรถนะเป็นฐาน การพัฒนาศักยภาพโดยสาขาวิชา อบรมและพัฒนาการใช้ AI ในการสร้างสื่อหรือเกมการเรียนรู้ งานประชุมวิชาการระดับชาติด้านคอมพิวเตอร์ศึกษา และคอมพิวเตอร์ศึกษาสัมพันธ์ภาคอีสาน อบรมเชิงปฏิบัติการพินิจพิจารณ์ภาษาและวรรณกรรมสำหรับนักศึกษาครูภาษาไทย อบรมทักษะและเทคนิคการสอนวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 เป็นต้น การพัฒนาศักยภาพนักศึกษาโดยสาขาวิชา การแสดงดนตรีในเทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติเพื่อการเรียนรู้ การประกวดวงโปงลางชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมไปถึงกิจกรรมโครงการค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษาตอนพัฒนานักศึกษาครู กิจกรรมโครงการเชิดชูยกย่องคนดีมีจิตอาสาศรัทธาวิชาชีพครู กิจกรรมประชุมโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และนิทรรศการแสดงผลงาน และสัมมนาหลังฝึกปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา สถิติการสอบบรรจุครูของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ภาพรวมการสอบบรรจุครูปี 2567 บัณฑิตที่จบปี 2566 และจบก่อนปี 2566 มีเกณฑ์การสอบผ่านอยู่ที่ 1,467 คน 2 โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ คณะครุศาสตร์มีโครงการพัฒนาสมรรถนะครูมืออาชีพ พัฒนาสมรรถนะครูตามรูปแบบ Strong Teacher ค่ายครุศาสตร์เพื่อพัฒนาผลงานทางวิชาการ 3. ยกระดับงานวิจัยพัฒนาองค์ความรู้ เรื่องสนับสนุนการวิจัยรวม 2,866,000 บาท ประกอบด้วยทุนภายนอก ทุนมหาวิทยาลัย และทุนคณะตามสัดส่วน 4. บริการวิชาการเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก การยกระดับผลิตภัณฑ์ถ่านจากเศษวัสดุเหลือทิ้ง เพื่อการออกแบบผลิตภัณฑ์ดูดซับกลิ่น ค่ายคอมพิวเตอร์ศึกษาจิตอาสาสืบสานศาสตร์พระราชานำพาสู่การสำนึกรักท้องถิ่น ค่ายพัฒนาทักษะ Executive Function สำหรับเด็กปฐมวัย เป็นต้น 5. อนุรักษ์ส่งเสริมเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ประกอบด้วยดนตรีในสวนบรรเลงเพลงของพ่อ ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมในท้องถิ่นบุญบ้าน สืบสานประเพณีลอยกระทง วันครุศาสตร์ กิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตร เป็นต้น 6. พัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล ประกอบด้วยการประชุมคณะกรรมการบริหารคณะ การประชุมสามัญคณะครุศาสตร์ การส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน และการประกันคุณภาพการศึกษา คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ